เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
ใครมองหากระบะยกสูงแคปเกียร์ธรรมดาวันนี้ห้ามพลาดครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากประหยัดมากครับ กับเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Highlander เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลครับ ผมย้ำเลยว่าใครเน้นทำมาหากินค้าขายขนของนะครับ ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์ทุกอย่างครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Highlander รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเองครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวยกสูงแคปเปิดได้เกียร์ธรรมดา ราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ เจ็ดแสน บาทครับ เป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆครับ และคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาวแปดสี่งวด ถ้าใครสนใจต้องการอยากได้ต้องจัดแล้วครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟ daytime นะครับสวยมากครับเพื่อนๆ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้อีซูซุครับรูปแบบใหม่หน้าตาหล่อมากครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองจุดนะครับ และคันนี้มีกรอบโครเมียมสวยๆเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ของโอตานิสเปคยางเนี่ย สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ หนึ่งหก และคันนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้าครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับ ดีไซน์สวยโคมไฟใส่กิ้งเลยนะครับด้านซ้ายสุดนะครับมาพร้อมกับโลโก้ ISUZU D-MAX ครับ และคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ ประหยัดมากขับดีมาก ใครต้องการกระบะเน้นค้าขายขนของซื้อคันนี้ไปจบเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในนะครับ คันนี้สภาพเนี่ยสวยกริบเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ลองดูเลยครับ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับ พวงมาลัย power นะครับ มาพร้อมกับ Airbag หนึ่งใบสภาพกริบมากครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับปุ่มแป้นต่างๆสภาพเนียนกริบนะครับ แอร์คันนี้เป็นแอร์ manual ครับเพื่อนๆ ดีไซน์สวยใช้งานง่ายมากครับ ส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ดูแลง่ายขับสนุกขับมันครับ และคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแท้สีเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ข้อดีคืออะไรครับ แคปเนี่ยมันสามารถเปิดได้ครับเพื่อนๆเห็นไหม พอเปิดแล้วนะครับ ภายในคันนี้กว้างขวางมากนะครับด้านหลังเนี่ยจะนั่งก็ได้ขนของก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าซื้อคันนี้ไปเนี่ยครบมากๆครับ โครงสร้างรอบคันนะครับก็เดิมจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน รูกลมแบนเรียบไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำมาครับ เม็ดอาร์คด้านขวานะครับ รูกลมแบนเรียบชัดเจนเหมือนกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวไม่มีการชนหรือซ่อมแซมมาครับ พามาชมน็อตยึดซอกประตูด้านในครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าน็อตเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ บนล่างเหมือนกันเป๊ะนะครับรถคันนี้รับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาครับ เพราะว่าโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ ภายในคันนี้นะครับสภาพใหม่มากครับ เป็นกระบะแคปที่น่าใช้มาก เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาดูแลง่ายแถมเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ประหยัดขับดีขับสนุกครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับประหยัดมากขับดีมากครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับและต่อมาดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้คด้านล่างเดิมหมดนะครับมาที่คานด้านหน้านะครับแผ่นเพจของ Isuzu อยู่ครบรอยหัวน็อตรอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานนะครับไปจบที่แก้มด้านซ้ายน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายครับเพื่อนๆยาวขึ้นมาเลยครับซีลกาวขอบฝาโปรงรอยเม็ดอาร์ตสติกเกอร์อยู่ครบหมดสภาพนี้ราคานี้ถ้าใครชอบทักมาเลยครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Highlander นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาเป็นตัวยกสูงแคปเปิดได้นะครับเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ เจ็ดแสน บาทครับเป็นมือสองเราขายเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่เสียแบตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆครับที่สำคัญนะครับคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดถ้าใครอยากได้ต้องมาจัดนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับและคันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลครับถ้าชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ